สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่มีรักแท้รักมั่นคง หนึ่งเดียวคือคุณเท่านั้น ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรจอ นักษัตรฉลู นักษัตรมะแม นักษัตรมะโรง นักษัตรละกา นักษัตรกระต่าย นักษัตรฉลู อ่า ไม่ใช่ นักษัตรกุลนะคะ นักษัตรหนู นักษัตรขาน นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ มาดูพลังงานนะ อาจจะเป็น ไวส์เวอร์ซ่า ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่มีรักแท้รักเดียวรักมั่นคงแด่ใครคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ค่ะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็นการดูโดยรวมดูเพื่อความบันเทิงไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ สิบเหรียญ สามไม้ เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญ The Tower พลังงานนะคะของเขานะคะ คือ คนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแบบกระทันหันก็ได้นะคะ ไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆก็นิ่งกันไปเงียบกันไปนะ เขาเดินหันหลังให้คุณไปแล้วนะคะ แต่เขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ยังคงเฝ้ามองคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไง มีใครคอมเมนต์คุณ หรือว่าคุณคุยกับใครบ้างนะคะ ตอนนี้เขาดูคุณอยู่แอบส่องคุณอยู่นะคะเขาคนนี้นะอาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างแดนได้ หรือว่ามีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าเขามีความมั่นคงให้กับคุณนะ คุณเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเขานะคะ หรือว่าเขารู้สึกอบอุ่นใจ หรือว่ารู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จริงใจ มีความสบายใจ มีความรู้สึกว่าอยู่ อยู่ อยู่ด้วยกับคุณแล้ว อยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกว่าเป็น สามารถแบบพูดกันได้ทุกเรื่องนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจกันได้ เชื่อใจได้ และรู้สึกอบอุ่นหัวใจเมื่อได้อยู่ใกล้คุณ เขาปรารถนาที่จะเป็นครอบครัวกับคุณเลยนะคะ สิบเหรียญ อันนี้ไพ่พิเศษนะคะ แปดถ้วย The Hangman Five of Swords The Hierophant เขา เขานะคะอาจจะมีการหันหลังกับคุณไปแล้วนะ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหันหลังกันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนตอนนี้ เขารอคอย รอคอยเวลา รอคอยโอกาสดีๆนะคะ ที่จะพูดคุยกับคุณ คุณและเขาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ Five of Swords มีเรื่องไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีบางอย่างนะคะ ที่แบบเขาอาจจะต้องแบบ ต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเขาได้รู้ใจตัวเองนะคะว่าเขาต้องการคุณนะคะ เขาอาจจะต้องแบบสู้ สู้กับจิตใจของตัวเองก็ได้นะ Five of Swords นี้คือการเหมือนแบบเนี่ยเป็นเกมนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าต้องใช้ดาบเนี่ยแทงไปในรูนะคะ คือถ้าเกิดว่าแทงถูกรูก็คืออาจจะมีอันนี้กระเด้งออกมา คือมีตัวการ์ตูนกระเด้งออกมา ถ้าเกิดว่าโดนถูกรูนะ ใครโดนถูกรูก่อนก็คือถือว่าแพ้นะคะ นั่นหมายถึงว่าเขาก็เหมือนกับเขาจะต้องลุ้นว่าถ้าเกิดเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าเข้าหาคุณเขาก็ ก็มีความกลัว กลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานะคะ แต่ว่าเนี่ยในใจเขาเนี่ยเขาจะต้องแบบชัดเจนกับตัวเองนะคะ จะเข้าหาคุณมาแสดงความจริงใจให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เขาก็จะเก๊กหน้าหล่อเข้าหาคุณได้นะคะใบนี้ก็คือเหมือนแบบเขามีความกังวลใจเหมือนกันนะคะว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับเขา Two of Swords เก้าถ้วย Queen of Pentacles King of Swords Strength ตอนนี้นะคุณอาจจะโฟกัสที่ตัวของคุณเอง Queen of Pentacles ตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสที่ตัวของคุณเอง ดูแลตัวเอง รักตัวเองนะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะ คุณโฟกัสที่การเงินของคุณอยู่ คุณโฟกัสที่การเงินของคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้ เหมือนว่าตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์นะ มีผู้คนเข้าหาคุณมากมายนะคะ เก้าถ้วย มีผู้คนให้ความสนใจคุณ ตอนนี้เขาก็ เมื่อเขาเห็นคุณมีผู้คนเข้าหามากมายนะคะ เขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ที่จะปล่อยคุณไว้แบบนี้ รู้สึกว่าไม่ไว้ใจแล้วนะคะ ว่ากลัว กลัว มีความกลัวเกิดขึ้น กลัวว่าจะมีคนเข้าหาคุณ กลัวว่าคุณจะโดนแย่งไปนะคะ เขามีความชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ รู้ชัดแน่ใจกับตัวเองแล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาจะเข้าหาคุณนะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะ เก้าไม้ สองไม้ สี่ไม้ The Sun สามดาบ คุณและเขานะ ตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ห่างๆนะคะ เขามีความรู้สึกเสียใจนะคะกับอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวดเสียใจในความสัมพันธ์ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ได้รู้ใจตัวเองนะคะว่าคุณคือ The Sun ของเขา คุณคือความสุข ความอบอุ่นใจ คุณคือความสบายใจของเขานะคะ หรือว่าคุณเป็นความสดใสนะ ทำให้ชีวิตเขามีชีวิตชีวาเกิดขึ้นนะคะ และเขาก็มีความหวังนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้ เขาอาจจะส่องคุณตามโลกออนไลน์ได้นะคะ มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขาอยากจะเป็นสี่ไม้กับคุณนะคะ ปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ แต่งงานร่วมอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา ดูนะคะว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไร บริหารจัดการ สัมผัสได้ เปิดใจ รักษาอาการ ต่อสู้เพิ่มเงินเดือน พลังงานคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่สู้ชีวิตมาตลอดนะ สร้างรายได้ด้วยตัวของเขาเองนะ เป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน จนเหมือนแบบตอนนี้เขาเป็นระดับผู้บริหาร หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการแล้วนะคะ เกิดจากการที่เขามีความภาคเพียรขยันนะคะ ในการสร้างตัวสร้างตนทำให้เป็นระดับผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจได้นะคะ เหมือนหากคุณและเขามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะ แล้วเขาเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา เหมือนตอนนี้เขากำลังรักษาอาการหรือรักษาเยียวยาจิตใจตัวของเขาเองนะ ที่มีความรู้สึกผิดหรือว่าความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่เมื่อเขาพร้อมแล้วนะคะ เขาก็อยากจะสื่อสารกับคุณนะ บางท่านอาจจะเป็น soul connect กันได้ รู้สึกถึงกันฝันถึงกันได้นะคะ เป็นสามารถส่งโทรจิตถึงกันได้ เขาคนนี้จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาอยากจะให้คุณเปิดใจนะในกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูไพ่มีเธออยากจะบอกอะไรนะคะ เบื่อหน่าย ถอยไปตั้งหลัก ปรับจูน ใช้เวลา ท้าทาย ตอนนี้นะคะคุณและเขานิ่งเงียบกันไปนะคะ เขารู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่ารู้สึกเบื่อนะคะกับสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณและเขาไม่ได้พูดคุยกันนะคะ เขาตอนนี้นะคะกลับไปถอยไปตั้งหลักนะคะ การที่นิ่งเงียบกันไป เพราะว่าเขาไปตั้งหลักอยู่กับตัวเองอยู่นะคะในช่วงเวลานี้ การที่ การที่คุณเงียบใส่เขานะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อหาเขานะ เขารู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายสำหรับเขานะคะ เขารู้สึกว่ามันมี challenge นะคะ เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณแล้วนะคะ จะมีเสียงดังบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ เขาอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ อยากจะมาปรับจูนหรือว่าทำความเข้าใจกับคุณ มีเวลาร่วมกับคุณนะคะ ในการ take action ในครั้งนี้ เขาจะอยากมีเวลาร่วมกับคุณนะคะ ในการ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นแบบใด Very soon นะคะ Soulmate นะคะ Forgive and learning First Make the effort นะคะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่บอกว่าอาจจะต้องมีการให้อภัยกัน และก็มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณและเขาอาจจะต้องมีการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ การให้อภัยมีการคือการได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่บอกว่าปล่อยให้สถานการณ์นี้นะเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆนะคะ จะได้เกิดความยิน อ่า อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆนะคะ คุณจะได้มีเวลาโรแมนติกร่วมกันนะคะ เขาจะมา flirt นะคะ หรือว่าเขาจะมาจีบคุณนะคะ คุณและเขาเป็น soulmate คุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกันนะคะ และไพ่ก็บอกอีกว่า very soon เร็วๆนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะจะใกล้เข้ามาแล้วนะ จะเกิดความรักความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ